รับค่าธรรมเนียมเทรดโทเค็นคืนกลับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อสมัคร Binance ที เอช ด้วยลิงก์รายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับโปรอ๋อง Channel เช่นเคยครับ วันนี้โปรอ๋องจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Berachain และเหรียญ BERA ครับ ซึ่งเป็นหนึ่งใน blockchain ที่น่าจับตามองที่สุดในขณะนี้ Berachain เป็น blockchain ที่มีระบบฉันทามติแบบใหม่ ใช้แนวคิดที่แตกต่างจาก Proof of Work และ Proof of Stake เพราะ Berachain ใช้สิ่งที่เรียกว่า Proof of Liquidity ซึ่งจะเปลี่ยนแนวทางการทำงานของ blockchain ไปตลอดกาล Berachain เป็นเชนรุ่นใหม่ที่ออกแบบมาให้มีความปลอดภัยสูง พร้อมทั้งสนับสนุนระบบนิเวศ DeFi ด้วยแนวคิดใหม่ที่เรียกว่า Proof of Liquidity ระบบนี้แตกต่างจาก Proof of Work ที่ใช้พลังงานมหาศาล และ Proof of Stake ที่ให้สิทธิ์กับผู้ถือครองเหรียญจำนวนมาก Berachain เลือกใช้สภาพคล่องเป็นตัวกำหนดสิทธิ์ในการตรวจสอบธุรกรรมทำให้เครือข่ายมีเสถียรภาพและกระตุ้นการใช้งานจริงครับ Proof of Liquidity เป็นระบบฉันทามติที่ให้ผู้ให้สภาพคล่องหรือ Liquidity Provider เนี่ยมีอำนาจในการรักษาความปลอดภัยของเครือข่าย โดยทั่วไปแล้ว blockchain ต้องการผู้ตรวจสอบหรือ Validator ที่ต้อง stake เหรียญจำนวนมาก แต่ Berachain ให้คุณใช้สินทรัพย์ที่ล็อกไว้ใน DeFi เป็นหลักประกัน ข้อดีของ Proof of Liquidity คือเพิ่มสภาพคล่องให้เครือข่าย ไม่ใช่แค่การถือเหรียญเฉยๆ แต่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อื่นได้ ลดข้อจำกัดการเป็น Validator ผู้ใช้ทั่วไปสามารถเข้าร่วมได้ง่ายขึ้นครับ เชื่อมต่อกับระบบ DeFi ได้ลึกขึ้น เนื่องจากสภาพคล่องถูกนำมาใช้ทั้งในการตรวจสอบธุรกรรมและการเทรด โครงสร้างโทเค็นของ Berachain นะครับ ในระบบ Berachain เนี่ยมีโทเค็นทั้งหมด สาม ตัวที่ทำงานร่วมกัน หนึ่ง คือ Bera โทเค็นหลักของเครือข่ายครับ ใช้เป็นค่าธรรมเนียมหรือว่า gas fee ในเครือข่าย มีบทบาทสำคัญในการทำธุรกรรมและรักษาความปลอดภัยของระบบ โทเค็นถูกเผาบางส่วนเพื่อลดอุปทานและควบคุมอัตราเงินเฟ้อ สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับ Bera นะครับก็คือไม่มี Max Supply ปัจจุบัน Genesis Token Supply อยู่ที่ ห้าร้อย ล้านเหรียญ และมีอัตราเงินเฟ้อ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ซึ่งอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามการตัดสินใจของ Governance บี จี ที หรือ Bera Governance Token ใช้สำหรับการกำกับดูแล Governance บี จี ที ได้รับจากการล็อกสภาพคล่องในระบบนะครับ ก็คือ Proof of Liquidity นั่นเอง สามารถนำไปโหวตเกี่ยวกับการพัฒนาเครือข่ายได้ครับ Stablecoin ของ Berachain นะครับ ตรงนี้ใช้เป็นตัวกลางในการทำธุรกรรมทางการเงิน ตรึงค่าไว้กับดอลลาร์สหรัฐเพื่อให้สามารถใช้งานในระบบ DeFi ได้ครับ มาดูที่ Tokenomics ของ Berachain ครับ คือเหรียญ Bera เนี่ยมี Genesis Token Supply อยู่ที่ ห้าร้อย ล้าน Bera นะครับ มีอัตราเงินเฟ้อ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี ใช้สำหรับเป็นค่าธรรมเนียมธุรกรรม และสามารถถูกเผาเพื่อลดอุปทานได้ บี จี ที เนี่ยไม่มีกำหนด Max Supply ที่แน่นอนนะครับ กระจายให้กับผู้เข้าร่วม Proof of Liquidity และ Governance เรามาดูกลไก ของการใช้งาน Berachain นั่นก็คือ Bacon Kit ครับ Bacon Kit เป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยนักพัฒนาสร้างแอปพลิเคชันบน Berachain ได้ง่ายขึ้น ข้อดีของ Bacon Kit ก็คือช่วยให้การเชื่อมต่อกับ blockchain เนี่ยง่ายขึ้นสำหรับนักพัฒนา รองรับการทำงานร่วมกันกับ Proof of Liquidity นะครับ ช่วยสร้างระบบ DApp ที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นักพัฒนาที่ต้องการสร้างแอปพลิเคชันแบบกระจายอำนาจหรือว่า DApp บน Berachain เนี่ยสามารถใช้ Bacon Kit เพื่อเชื่อมต่อกับเครือข่ายได้ทันทีสำหรับ Berachain Ecosystem และ DApp ที่สำคัญนั้น Berachain เนี่ยมีระบบนิเวศที่รองรับการใช้งานจริงใน DeFi เช่น Bera Swap เป็นแพลตฟอร์มแลกเปลี่ยนโทเค็นหรือว่า DEX ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่ายครับ Honey Swap ตลาดแลกเปลี่ยนโทเค็นที่ใช้ Honey เป็นหลัก Bera Hub ศูนย์กลางสำหรับนักพัฒนาและโครงการใหม่ๆใน Berachain นะครับ สรุปทำไม Berachain และ Bera ถึงน่าสนใจ ก็คือใช้ระบบ Proof of Liquidity ซึ่งเป็นแนวคิดใหม่ของ blockchain มีโทเค็นหลัก สาม ตัว Bera บี จี ที และ Honey ที่ทำงานร่วมกัน Bera Kit ช่วยให้นักพัฒนาเชื่อมต่อกับเครือข่ายได้ง่ายขึ้นครับ มีระบบ DApp ที่ใช้งานได้จริง เช่น Bera Swap และ Honey Swap ยังอยู่ในช่วงเริ่มต้นและมีโอกาสเติบโตได้สูงในอนาคตครับ ถ้าคุณสนใจ Berachain เนี่ยและอยากจะเรียนรู้เพิ่มเติมก็สามารถไปอ่านข้อมูลได้ที่ลิงก์นี้นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารของ Berachain เพื่อไม่พลาดโอกาสใหม่ๆในวงการ DeFi ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจ กดติดตามและกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Then it's your chance to be ruthless.